ครับผมชื่อชูชีพเพชรดอนทองครับอยู่ในกลุ่มนี้มาประมาณสามปีแล้วได้ไปปั่นกับ สะพานบุญเนี่ย แทบจะทุกทริปครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญ ครับเช่นไปที่วัดที่โรงเรียนที่โรงพยาบาลครับไปมาตลอดช่วงระยะเวลาสามปีที่ผ่านมา
ผมรัตชัยพลิ้งเพลิดนะครับ มาจากจังหวัดสระแก้วนะครับไอรู้จักคือเป็นผมเป็นสมาชิกของกลุ่มนักปั่นสะพานบุญฮะเป็นงานปั่นของวัดพระรามเก้านี่ฮะ
ผมชื่อนายมงคลสุดโตครับ ก็โครงการกฐินของวัดพระรามเก้าไปสุโขทัยไปอุดรสองวัดนี่ก็ ไม่มีที่ไหนทำครับ มีที่นี่ก็อยากทำบุญสองวัด
ก็คือหนึ่งร่างกายครับเราต้องพร้อมจิตใจพร้อมสภาพรถต้องพร้อม คือสิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบครับเป็นปัจจัยหลักในการปั่น นะครับที่จะทำนำพาเราไปสู่ในเรื่องของจุดหมายปลายทางนะครับ คือร่างกายต้องพักผ่อนให้เต็มที่นะครับรถเราก็ต้องตรวจสภาพให้พร้อมนะครับการพักผ่อนก็ต้องเพียงพอเพราะมันมีผลต่อการปั่น
นุภาเวนะรัตนัตยเตชะสาทุกขโรคพยา เวราโสกาสัตตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอเสสโต อาตมาภาพขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านบุญกุศลทั้งปวงนี้ น้อมอุทิศถวายแด่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งในดวงใจของเราทุกคน และน้อมถวายเป็นพุทธบูชา และก็ขออนุโมทนาบุญ อำนวยอวยพรให้ทุกท่านเดินทาง ทั้งไปและกลับด้วยความปลอดภัย ด้วยกันทุกท่านเทอญ
ก็มีหลาย ๆ อย่างที่จะ ขี่จักรยานแล้วก็ ทำบุญตามทางไปรับบุญอะไรต่างๆแล้วก็มาช่วยเหลือแต่ละโรงพยาบาลโรงพยาบาลแต่ละวัด แล้วก็เราซึ่งเราเนี่ยเราจะคุณขุนชัยเขาบอกว่าไม่มีกติกาคือไม่ให้ เอาไม้เนี่ย ไป ให้กับคนที่ทำบุญ
อา
พยายามไม่ให้ คือให้เขาเต็มใจทำจริงๆไม่เรี่ยไร
ไม่เรี่ยไร อืม
คือเราอาจจะมีการ บอกเชิญครับเชิญทำบุญไหมครับอย่างเงี้ยมีนิดหน่อยแต่ไม่เอาไม้ไปจี้เขาซึ่ง ซึ่งเป็นการบังคับเขา อันนี้เราจะไม่ยอมทำ นี่ฮะ เรา
เป็นเหมือนจรรยาบรรณของกลุ่มใช่ไหม
ครับปัจจุบันของกลุ่มเลย ซึ่ง เราถือคติแล้วจะจะจะไม่ทำนี้เลยเราก็ได้ ก็ได้บุญได้อะไรต่างๆเยอะเยอะเยอะมากๆเลยนะ แล้วเมื่อสมัยก่อนที่ยังไม่มีโควิดนะ ถ้ามาถึงนี่แล้วก็ได้หลายแสนมากเลย หลายแสนที่เป็นล้านๆเลยนะ ได้ทีเป็นล้านเลยนะ
แต่ละครั้งที่เราปั่นในโครงการ
ครับครับครับได้หลายๆแสนเลยแต่มาช่วงหลังที่มีโควิดนี่รู้สึกจะ คนก็อาจจะ อืมเบียดเกษียณกันหน่อย เรื่องเงินเรื่องทองนะ ก็คิดว่าก็ยังดีนะก็ยังได้ได้หลายๆแสนเนี่ยก็คิดว่าดีแล้วแหละครับก็ยังมีคนร่วมทำบุญ กันบ้างดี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 มากเลยครับ
จริงๆ ถ้าพูดตรงๆอ่ะก็อยากเที่ยว ในขณะเดียวกัน เที่ยวแล้วให้มันมีประโยชน์ ก็ทำอย่างนี้ดีกว่า มันก็ได้ประโยชน์ทั้งเราก็ได้แวบเที่ยวได้บ้างอะไรบ้าง แล้วก็เราก็ไม่ได้มีเงินมากมายที่จะทำบุญ เพราะฉะนั้นเราก็เอาแรงของเราเนี่ย เป็นสะพานบุญบอกคนทั่วๆไปที่เราตามเส้นทางที่เราผ่านแต่ละจุด
อืม